ตลอด พี่ต๋
เอ้า
องเนี่ย
ก็ผมมีเพื่อนเป็นหมอ มีเพื่อนเป็นน้องไง อีกคนก็เป็นพี่ผมถูกไหม
ไม่ยอมแก่
นี่แหละวันนี้แหละวันที่ผม สนุกสนาน สวยงามแล้วก็มีอาจารย์มีเพื่อนฝูงมาห้องหนึ่ง ทางนั้นอาจารย์พจน์ไม่เกี่ยว อาจารย์อื่นไม่เกี่ยวเกี่ยวอาจารย์รัตนวันอาจารย์สุรี อันอื่นนะถือว่าเป็นองค์ประกอบ ไอ้ เดี๋ยวก่อนผมพัฒนาแล้วอาจารย์เมื่อก่อนเป็นนิสัยนะเดี๋ยวนี้ผมเป็นสันดานแล้ว ก็คือว่าจะพูดอะไรพูดอะไรมันตรงๆไป อันไหนผิดคือผิดไหนถูกคือถูก เพื่อนทุกคนรักหมดคนไหนเดินเข้าบ้านผม ยินดีต้อนรับ แล้วคนไหนเดินเข้าบ้านใครต้องรับผมด้วยนะ เอาครับวันนี้ก็เป็นวันดีแล้วก็ ผมเสียใจ บางเรื่อง ที่ว่าเพื่อนบางทีเราก็จำไม่ได้เพราะมันหล่อเกินมันหนุ่มเกิน เราเจอกับอาวุโสไง เห็นไหมเราอาวุโสเกินเราก็ เพื่อนกูเปล่าวะรุ่นน้องกูวะ ไม่ใช่แล้วมั้ง ไหมอย่างวันนี้เจอ
เหรียญเหรียญเหรียญ
แล้วว่าเหรียญหรือเปล่า ไม่ใช่เหรียญด้วย แล้วก็ไม่ใช่เขาเป็นคนดีนะเขาจาน ไม่เคยสีตก สีอย่างเก่าตั้งแต่เกิดมายันที่เจอกันนะเนาะ
ทราบมาว่าไตรจักรเนี่ยเป็นทหาร แล้วตอนเนี้ยไม่ทราบว่าเมาจัดแล้วเขาไล่ออกหรือว่าลาออกคะ
เห็นไหมไอ้ที เดี๋ยวก่อนจะหาตัวช่วยดิที ไม่ต้องหาว่าใครมีคำถามไหมเขาถามเอง วิสมัยถามว่าเขาไล่ออกหรือเราออกเอง ถ้าผมอยู่ต่อไป ผมจะบอกอาจารย์ให้ ไม่รู้ก่อนจะไล่ผมออกหรือเปล่า ออกก่อนดีกว่าไหม ออกก่อนดีกว่าก่อนที่จะไล่ออก เพราะว่า
ไม่ใช่หรอก
เรามารู้เกินเขา
เมียบังคับให้ออกจะได้เอาเงิน early
เฮ้ยไม่เงินนะมันนิดเดียวถ้าเราอยู่จะอยู่ได้อีกเยอะแต่เพียงแต่ว่า มันอึดอัดเพราะว่าอาจารย์รัตนวานสอนไว้ว่าอย่ายอมใคร
แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว
เอ้าอาจารย์ลองดูไหม ตีผ้าใหญ่ผิดโน้ตนะ ถูกไหม เล่นไปแล้วเล่นอีกมาซออู้ซอด้วงอะไรเนาะโอ้ นู่นไปเตะบอลอยู่แม่งข้างสนาม เดี๋ยวเรียกใครไปตามมาตีเนาะ ทำไมไม่บอกอาจารย์ก่อนแล้วจะไป เราบอกก็ไม่ทันเลยเว้ย อันนี้ก็คือเรื่องความเป็นเด็ก
แล้วที่หนีไปเล่นไพ่ล่ะ
ทีนี้เราอาวุโสแล้วเราอย่าบอกแก ไอ้เล่นไพ่ที่บอกทำไมเล่า ไอ้นี่ไพ่เป็นเล่นไม่เป็นอาจารย์ ไม่เป็น ทีนี้พวกเราเนี่ยมาวันนี้เฮ้ยคุณนานเกินแล้วไม่ได้อบรมทหารเนาะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์ทุกคนแล้วก็เพื่อนๆทุกคน บ้านผมนะอยู่ไม่ไกลอำเภอเมืองลพบุรี ถามที่สมัยก็ไปถูกถามเจ้าเมื่อยก็ไปถูกถามอาจารย์ไปถูกไปถูกหมดแหละ คนที่ไม่เคยไปก็เคยมาแล้วเมื่อคืน พี่ก็มา นะเพราะฉะนั้นใครไปไม่ถูกอะพยายามถามกัน ถ้าไม่ถูกจริงๆอาจารย์ เรียกตำรวจ แล้วบอกไปบ้านผม ให้มันจับก่อนไงอาจารย์จิต ให้มันจับแล้วก็บอกไปบ้านอาจารย์หน่อยหน่อยดิ แล้วก็จะไปถูกอย่าไปบอกยศอื่นนะไปไม่ถูก บอกไปบ้านอาจารย์หน่อยถูก ตั้งแต่นู่นเลยข้างถนนนะ
ถ้าไอ้หน่อยไม่รู้ใช่ไหม ก็บอกไอ้หน่อยเนี่ยเขาพาไปไม่ถูก
ไปถูกหมดเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นทุกคนที่มีเวลาว่างไปบ้านแต่โทรศัพท์บอกก่อนว่า
จะได้เรียกถูก
มึงอยู่ปะ ถ้ารู้ว่าเพื่อนจะมา อาจารย์เราจะบอกกูไม่อยู่ ไม่ใช่ไม่ได้พูดเล่นไม่ ให้โทรบอกก่อนก็คือเราจะได้เตรียมไง ไม่ใช่ไอ้นี่เมื่อกี้อาจารย์หนีไงอาจารย์บุรีถูกไหม ก็คือคุณจะได้ไม่อยู่ไงมึงจะได้โทรบอกก่อน ทีนี้เราจะได้เตรียมว่ามึงจะมาเมื่อไหร่ อะไรแบบนี้โอเคแล้วเหลือเพื่อนอีกหลายคน ที่สองเชิญ
แหมดีเรื่องดีๆหนีไปเล่นไพ่ไม่ให้พูด
ขอบคุณครับ
<laughs>
ที่สองไอ้เรื่องที่ไม่ดีก็ไม่ค่อยพูดก็ได้
อ๋อ
อย่างทองก็มี
เขารู้กันหมดแล้วแหละเขารู้กันหมดแล้วเขารู้กันหมดแล้ว
เอาของดีเขารู้ก็รู้อยู่สมอง
อามีชีสก็มี
อย่ามาถ่ายทอด
ก็ บ้านของไตรจักรนะครับบ้านของหน่อยเมียอีทนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่
ยังไงวะเนี่ย
เมียชื่ออีทเมียชื่ออีทนะครับยินดีต้อนรับนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ไปได้ไปสังสรรค์มาหลายครั้งแล้วนะครับเขายินดีต้อนรับนะครับคนต่อไป ป๋า ของน้องๆขอเชิญป๋าของน้องๆฮะ <laughs> ป๋าไพชุมพลครับวันนี้ <laughs>
นักร้องไงนักร้องประจำวง
ครับ ทีแรกเข้ามาตั้งใจอย่างเต็มที่นะครับ เข้ามาว่าจะกราบพบอาจารย์ก่อนนะครับ แต่พอเข้ามาก็พบเรื่องผิดปกติคือเอ๊ะบางคนมันแก่กว่าอาจารย์อีกนะ <laughs> บางคนแก่เลยมองไม่ออกนะครับ เลยต้องตั้งหลักพักหนึ่งนะครับ
ไม่ได้ผม โง่ไม่รู้
ก็ผมว่าพบกันคราวหน้านี้ต้องขอให้อาจารย์มาถอดชีวิตของอาจารย์นะว่าชีวิตประจำวันอาจารย์ทำอย่างไรตั้งแต่เช้าจนเย็น ลูกศิษย์จะได้เดินตามบ้างว่าสุขภาพจะดีแบบอาจารย์ได้ยังไงนะครับ ผมเนี่ยจริงๆบ้านผมวงจรมันไม่ค่อยมาลพบุรีอ่ะ
ไปไหนเนี่ย
พอไปเรียนอำนวยศิลป์เนี่ย มันก็เดินทางจากลำปางลายเข้ากรุงเทพไม่ได้ผ่านลพบุรีเลยนะครับวงจรก็เลยไม่ค่อยได้เจอพวกเรา40 กว่าปีถึงได้มาเจอกันนะครับ จากอำนวยศิลป์ก็ไปเรียนที่เชียงใหม่เรียนมหาลัยเชียงใหม่นะครับแล้วก็ ไปทำงานพักหนึ่งเป็นพนักงานแล้วก็ไปเรียนที่นิด้าครับ หลังจากนั้นก็ไปทำงานสำนักงานจังหวัดนะครับไปอยู่สำนักงานจังหวัด อยู่พักหนึ่งเขาชวนไปทำแผนพัฒนาประเทศ ที่สภาพัฒน์ ก็เชื่อเขาก็ ไปอยู่สภาพัฒน์
ใจง่าย
<laughs> ใช่ง่ายอยู่10 กว่าปีทำไปทำมาเอ๊ะรู้สึกว่ากับผู้บังคับบัญชาคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอะนะ แบบชอบทะเลาะกับผู้บังคับบัญชา อาชีพรับราชการไม่น่าจะรุ่งเป็น 48 เมื่อปี 42 เป็นมาประมาณสัก8 ปี ดูแล้วก็ อย่างที่บอกทะเลาะกับผู้บังคับบัญชาเขาจะคิดเขาก็มองข้ามกันไปเรื่อยก็ คุยกับชาวบ้านรู้เรื่องดี คุยกับชาวบ้านรู้เรื่องดีนะครับ เขามาชวนให้ไปทำงานกับชาวบ้านกับองค์กรชุมชนก็เลยตามเข้าไปนะครับตามเข้าไปปัจจุบันก็ทำอยู่กับ เขาเรียกอะไรสภาองค์กรชุมชนมันเป็นกฎหมายที่เกิดเมื่อปี 51 แล้วเป็นกฎหมายที่มุ่งให้ชาวบ้านรวมตัวกันนะครับมารวมตัวกันทำเรื่องชุมชนเข้มแข็งทำเรื่องชุมชน แล้วเราก็ คุยกับชาวบ้านมีความสุขก็คือว่า เรื่องไหนที่คิดว่าดีกับเขาเนี่ยเขาทำเลยเขาไม่ต้องรอหนังสือราชการนะครับไม่ต้องรอหนังสืออะไร ก็ทำมาหลายปีแล้วนะครับ ทำมาหลายปีตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะครับส่วนหนึ่งก็มีทุนเดิมก็คือมีเป็นค่าการบำนาญครบ25 ปีก็ คิดถึงภูมิคุ้มกัน <laughs> ว่า น่าจะมีเงินก้อนหนึ่งติดตัวมาก็ไปทำงานกับชุมชนก็มีรายได้นิดหน่อยเป็นโปรเจกต์อะไรต่างๆนะครับ คราวหน้านะเขาบอกว่าไอ้งานเลี้ยงรุ่นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นงานที่สำคัญนะ
ส่งหมดทั้งหมดเลย
งานที่ต้องมาก่อนตาย <laughs> นะครับคราวหน้าเราน่าจะมีอีกนะน่าจะมีอีกต้องมีอีกนะครับต้องมีอีกก็คิดว่า
เบียร์หมดแก้วแล้ว
จนกว่าจะลมหาย
<laughs> แล้วเราจะได้มานั่งนับกันว่าเอ้ยไอ้คนนั้นมันไปแล้วไอ้คนนี้มันไปแล้วนะครับแล้วก็มานั่งคุยกันถึงเรื่องเก่า
ตอนนี้ห้าคนแล้ว
เขาบอกว่าอ๋อ 5 คนแล้วใช่ไหม
ที่ห้องเราห้าคนห้าคนแล้วที่ไป
เขาบอกว่าอะไรนะคุยเรื่องเก่าเล่าความหลัง มีของขมให้กินนิดหน่อยนะครับก็ยินดีที่มาคุยกันครับแล้วก็ครั้งหน้าก็จะมีเรื่องอย่าลืมนะครับอาจารย์ช่วยมาถอดความรู้ให้ด้วยนะครับว่าดำเนินชีวิตอย่างไรถึงยังเหมือนเดิมนะครับ
อย่าไปเอาแบบอาจารย์
ก็ยินดีที่คุยกันครับแล้วก็มีโอกาสมาเจอกันอีกครับครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราอยู่นานนะ อย่าไปเอาแบบอาจารย์เราก็อยู่นานดิ
ไป ตกลงคืนนี้จะนอนกับใคร
เมืองอยู่นานนะเมือง
ถามก่อนคืนนี้